มาชมหอยเชอรี่นางวันที่สามนะคะ ว่ามันเป็นจังไดแนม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  อันนี้คือ กล้องนี่จ้ะ เอาถาดออกไปแล้ว มันจะมีมด ตามขอบนี่ไต่แนบๆอยู่ มากินหอยเชอรี่ ก็เลยเอา เชอรี่ เอาไม้ที่กั้นออกจ้ะ อันนี้ที่ลอยๆอยู่อาหารเม็ดปลาดุกเด้อ อันนี้ใบเสาวรส ใบเสาวรสจ้ะ แล้วก็ หอยเชอรี่ในกล่องนี่จ้ะ ส่วนโตเนี่ยเห็นลังหนึ่งคิดว่ามันแตกคงจะเป็น ลอยๆโตอยู่จ้ะ อันนี้มันมีชีวิตนะ บางโตก็ลอย บางโตก็อยู่ข้างใต้ บางโตก็เกาะใบ เสาวรสอยู่จ้ะ แยกมันออก ไข่มันอยู่ใสมื้อนี้มื้อที่สามแล้วเด้อ มาเบิ่งไข่มันอยู่ใสข่อยซื้อกล่องมาใหม่เช็คเช็คเช็ค มีสี่ชั้น ซื้อมาราคาห้าร้อยห้าสิบบาท เอามาใส่หอยเชอรี่โดยตรง มามาเข้ามาเบิ่ง ชั้นที่หนึ่งนะคะ อุ้ย อันนี้จ้ะ เอาตะแกรงเหล็กคว่ำลง แล้วก็เอาไข่หอยเชอรี่ว่าง น้ำใส่ขลุกขลิกนะคะ แล้วเวลามันฟัก มันก็หล่นลงไป มีบางส่วนที่นอนอยู่ข้างใต้ค่ะ อันนี้ก็ให้อาหารเม็ดปลาดุก และก็ใบเสาวรสอ้อมนะคะ ถ้าปิดลิ้นชักนะ ลิ้นชักที่สองนะคะ ลิ้นชักที่สอง มีลิ้นชักที่สอง อันนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่นะคะ อยู่ข้างใต้สุด ใบเสาวรสก็ใส่ใบหอมแซบเข้าไปนะคะ ใส่น้ำขลุกขลิกนะคะ ให้อาหารปลาดุก ชั้นที่สามนะคะ อันนี้มีกระดาษเช็ดชู่นะคะ ชั้นที่สาม มีใบตำลึง ใบเสาวรสนะคะ มีหอยเชอรี่ แล้วก็มีบางส่วนที่ลอย ชั้นที่สี่ยังว่าในมีอย่างจ้ะ เบิ้ง เอามาไว้ตั้งว่าซีซั่น <laughs> กล้องใบนี้ซีซั่น เอาใส่ เอาใส่เชอรี่โดยตรง อันนี้เป็นระเบียงจ้ะ อันนี้เด้อเม็ดปลาดุก ที่ให้หอยเชอรี่ ตกลง เก็บมาจากแหล่งธรรมชาติก็คือสาหน้าเนาะจ้ะคลองหน้าบ่เสียเงิน แต่ว่ามาซื้ออุปกรณ์ในการเลี้ยง ก็เสียเงินอยู่ แต่ว่าความสุขทางใจนะ ได้สัตว์เลี้ยงเราก็ได้